สวัสดีครับวัยรุ่น หลังจากวันนี้ เราก็เลยเจ้าของบอกแผงไฟเลี้ยวที่หน้าปัดไม่ติดคันนี้อาต้าปี 05 ก็เลยรื้อหน้ากากมาว่าจะ ไปเบิกศูนย์มาซ่อม ก็เลยนึกขึ้นได้ว่า <coughs> แผงชุดนี้ ปีเก่ามันเป็นหลอดไฟมันไม่ได้เป็นแผง วงจร LED มันเป็นหลอดไฟดวงใครดวงมันเลยก็เลยแกะมาดูว่าหลอดไฟมันขาดไหมที่ไหนได้เราเจออยู่นี่พอเราแกะหน้ากากมานี่ตัวแผงมันอยู่ตรงฝั่งหน้าปัดตรงวิทยุ แผงไฟมันอยู่ตรงนี้ แต่เราไม่รู้ว่ามันติดไหมเราก็ เปิด ติดไหม อ้าวเดี๋ยวติดเกียร์ว่าง เกียร์ว่างติด อื่นติดไหม เกียร์ว่างติดเข้าเกียร์ ดับ เกียร์ว่างเลี้ยวขวา ติดเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายไม่ติดเอาไฟสูงไม่ติดก็คือดวงกลางจะเป็นเกียร์ว่าง เวลาใส่มันก็จะอยู่ข้างนี้ มันก็จะหันไปหาเจ้าของก็คือดวงกลางเป็นเกียร์ว่าง ฝั่งดวงถัดมาเป็นแรงดันน้ำมันเครื่องแล้วก็ไฟเลี้ยวขวา ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นไฟสูงแล้วก็ไฟเลี้ยวซ้าย ซึ่งตอนนี้ไฟเลี้ยวซ้ายติดแต่ไฟที่หน้าปัดไม่ติดไฟสูง เปิด แล้วแต่ไฟที่หน้าปัดไม่ติดเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาติดติดปกติแรงดันน้ำมันเครื่องหาย เอาดันเป็นล็อกอีกโอ้ ตอนนี้ติดแค่เกียร์ว่างอย่างเดียวหนึ่งดวง เราก็จะมาไล่เช็คดูหลอดไฟกัน หลอดไฟดวงกลางเท่ากับว่าตอนนี้หลอดไฟดวงกลางก็คือไฟเกียร์ว่างตัวหลอดไฟเกียร์ว่างใช้ได้กับตัวหลอดไฟเลี้ยวขวาใช้ได้ ตอนนี้ เดี๋ยวลองถอด ไฟเลี้ยวซ้ายออก แล้วเราจะใช้หลอดที่มันติดอยู่ก็คือไฟเกียร์ว่างซึ่งไฟเกียร์ว่างรู้แล้วมันติด เราจะไฟหลอดเอาตัวหลอดมาใส่ไฟเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาติด ไฟเลี้ยวซ้ายติดปกติแสดงว่าหลอดไฟเลี้ยวซ้ายขาด คราวนี้เราจะเปลี่ยนมาใส่ไฟสูง ซึ่งไฟสูงไม่ติดอยู่เราก็จะถอดหลอดมันออก ถอดหลอดไฟสูงออกแล้วเปลี่ยนหลอด ใส่ ตอนนี้ไม่ติด ไม่รู้ว่าเป็นที่ ขั้วหรืออะไร ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าเรารู้แล้วว่ามันใช้งานได้แต่เราต้องมานั่งเช็ค ขั้วหลอดกันอีกทีหนึ่งว่า ขั้วยังดีอยู่ไหม เนื่องจากตัวหลอดใช้งานได้ อ้าวนี่ไงติดแล้วไปต่ำ ไปสูงไปต่ำไปสูงไปต่ำไปสูง โอเคใช้งานได้คราวนี้แรงดันน้ำมันเครื่องที่มันไม่ติด ซึ่งเขาอัดกาวอัดอะไรมาเต็มไปหมดเลย โอ้หลอดยาก แล้วก็หลอดนี้ออก แรงดันน้ำมันเครื่องก็ติด แต่ตัวขั้วไม่ค่อยดีพอเราเสียบสนิทปุ๊บดับ เราดึงออกมาหน่อยนึงติด เท่ากับว่าติดครบหมดทุกดวงปกติเลยหลอดไฟขาดเดี๋ยวไปซื้อหลอดไฟเอาพรุ่งนี้ โอเควัยรุ่น วันนี้พอแค่นี้เรารู้แล้วขี้เกียจรื้อแล้วไปซื้อหลอดไฟมาใส่เปลี่ยนแล้วก็ยัดกลับคืนไปให้เขาก็ไม่ต้องเสีย ตังค์ซ่อมแผงซึ่ง โอ้หลอดขาดหมดเลยดำปีเลยดำดำ มีแค่หลอดที่ลองเมื่อกี้ไม่ดำ ก็ไฟตรงนี้ ไฟวัดโวลต์ซึ่งไฟวัดโวลต์ไม่ติด ซึ่งอัดกาวมาเต็มเลยอะ เก็บไฟก่อน ไฟวัดโวลต์ไม่ติดจะได้ไปซื้อให้จะได้เอาไปซื้อทีเดียว เพราะตัววัดโวลต์ใช้งานได้ ดู โอ้โห เบ้ากระจาย ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าหลอดไฟมันยังติดอยู่ไหมเดี๋ยวเราเทสหลอดไฟก่อน ง้างขั้วง้างขั้ว มาจิ้มตรงกัน ว่าหลอดไฟเสียหรือขั้วปลั๊กไม่ดีเพราะเนื่องจากขั้วปลั๊กก็ยับเยินมาแล้ว ตอนนี้ เท่ากับว่า หลอดไฟใช้งานได้ แต่ขั้วปลั๊ก ไม่ดี หรือใส่ปลั๊กกลับด้านมาก็ไม่รู้ พอใส่ขั้วปลั๊กไปมันไม่ติด เท่ากับว่าเราก็ซื้อ ขั้วปลั๊กตัวนี้ใหม่มาเปลี่ยน หลอดไฟยังติดใช้งานได้ อ้าว ติดแล้วปกติไม่ต้องเปลี่ยนเลย ใส่กลับไป ปั๊บวัดโวลต์ติดแล้ว นี่มาดู ตอนนี้ ไฟหน้าปัดติดครบหมดทีแรกไฟ หลอดไฟในวัดโวลต์มันไม่ติดทีแรก หลอดไฟวัดโวลต์มันไม่ติดมันติดแต่ทุกอย่างติดหมดแต่ถอดมาเช็คแล้วว่าไฟไม่เสีย แค่หลอดมันขั้วมันไม่ดี เนี่ยนะใส่กลับไปก็ติดเรียบร้อย ปิด เปิดปิดส่วนแผง ไฟเลี้ยวก็ไม่ได้เสียแค่ แผงมันหลุดลงมาแล้วก็หลอดเสีย ก็ไม่น่ามีอะไรเยอะแยะมากมาย พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่นะครับวัยรุ่นวันนี้ขออนุญาตนอนก่อนครับผม